ความคิด ความรู้สึก ความจริง นี่คือสูตรลับเปลี่ยนชีวิต
คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตเหมือนวนอยู่ในลูปเดิมๆทำเรื่องซ้ำๆรู้สึกเหมือนเมื่อวานซ้ำขึ้นมาอีกครั้ง ความจริงคือคุณสามารถเปลี่ยนสมองและสร้างความจริงใหม่ได้ สมองของเราชอบทำสิ่งที่คุ้นเคย แม้บางครั้งมันจะทำให้เราเจ็บปวด แต่ถ้าคุณเริ่มคิดใหม่และรู้สึกใหม่ คุณจะสร้างเส้นทางใหม่ให้สมอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ทันที 3 ขั้นตอนง่ายๆที่ทำได้วันนี้ สังเกตตัวเอง คำพูดในใจคุณเป็นบวกหรือลบ เลือกความรู้สึกใหม่ เปลี่ยนความกลัวให้เป็นความมั่นใจ เปลี่ยนความกังวลให้เป็นความสงบ ตั้งเจตนาใหม่ อย่าถามแค่ว่าอยากได้อะไร แต่ให้ถามว่า ฉันอยากเป็นใคร จำไว้ว่า คุณจะเห็นมันก็ต่อเมื่อคุณเชื่อมันก่อน ลองทำแบบนี้ตอนนี้เลย หลับตา หายใจลึกๆ ถ้าคุณเลือกเป็นตัวเองเวอร์ชั่นใหม่ได้ทันที คุณอยากเป็นใคร พิมพ์แชร์ไว้ในคอมเมนต์เพื่อเริ่มต้นพลังการเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันครับ จินตนาการตัวเองในอนาคตที่กำลังมีความสุขและสำเร็จ แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันคือเวอร์ชั่นนั้นแล้วตอนนี้ ทำแค่วันละ 5 นาที คุณกำลังเขียนสมองใหม่ และเปลี่ยนความจริงของคุณไปพร้อมๆกัน